อาวุธที่ดีที่สุดสำหรับผู้เริ่มต้นมาแล้ว นั่นคือ เอส อาร์ ซี เอ็ม เวอร์ชันยิงเป้า ทำไมถึงบอกว่าเป็นอาวุธที่ดีที่สุดสำหรับผู้เริ่มต้น เพราะวิธีการเล่นมันง่ายมาก ลากเป้าไปที่ศัตรู แล้วเล็งไปที่ศัตรูเลย คุณเพียงแค่ตั้งป้อมปราการไว้หนึ่งครั้ง แล้วผมจะบอกคุณ ตอนนั้นผมก็จะชนะผู้เล่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้ว โอเค ไม่ต้องพูดมาก ไปลองทดสอบกันเลย ไปกัน เราเลือก Nox โดยตรง ผม ตั้งแต่เริ่มเกมก็อยู่ตำแหน่งที่หนึ่งในปืนของผม เมื่อกี้เคยปล่อยไวรอนออกไป ตั้งใจมองที่มืดอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะ มีคนรอดชีวิตอยู่ข้างหลัง ฮิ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  การรังแกผู้เล่นทำให้รู้สึกมั่นใจ เอ๋ยเฮ ห้าห้าห้า อา อา มองอะไรไม่เห็นเลยเพื่อน มองไม่เห็นหน้าจอทำไงดี แน่นอนต้องซื้อเครื่องใหม่สิ ซื้อ Lenovo Legion R เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ พี ในราคาแค่ สาม หกร้อย กว่าบาท ถูกกว่าเครื่องยนต์ตั้ง สาม ศูนย์ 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 กว่าบาท เงินที่เหลือจากการซื้อของสามารถเอาไปซื้อมี สิบสาม สองเครื่องได้เลย ผมศึกษามาแล้ว ซูอันซูอันเป็นแพลตฟอร์มมือสองจากผู้เชี่ยวชาญ มีอุปกรณ์ตรวจเช็คสิทธิบัตรหลากหลาย เฉพาะคอมพิวเตอร์ของแท้ที่ผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดจากวิศวกรผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะวางจำหน่าย ทั้งหมดเหมือนกับของใหม่ รองรับการคืนสินค้าโดยไม่มีเหตุผลผ่านแอร์แบ็กและรับประกัน หนึ่ง ปี ซื้อได้สบายใจ นอกจากนี้ซูอันซูอันยังมีคอมพิวเตอร์ Apple Watch Series เก้า ราคาแค่ หนึ่ง สามร้อย กว่าบาท มี สิบสาม ก็ราคาแค่ หนึ่ง สามร้อย กว่าบาท ก็ราคาถูกมากเช่นกันนะ เพื่อนๆ ตอนนี้คลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ คุณยังสามารถรับคูปองส่วนลดสูงสุด หนึ่ง ศูนย์ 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 หยวนได้ ใช้ประโยชน์จากโปรโมชั่นช่วงนี้ รีบไปอัปเดตอุปกรณ์ดิจิทัลของคุณกันเถอะ ไปตรงๆเลย ยิงใส่พวกมันเลย ตาของพวกมันจะบอดเลยนะ ที่รัก ตอนต่อสู้มีคนบอกว่าแตกยิงยาก อาวุธนี้ไม่ดี ถ้าเราจะทดสอบความแข็งแกร่งของอาวุธ เราต้องสู้กับคนอื่น หน่วยจู่โจมจัดการเลย ไปไปไป ไป ไปเล่นข้างในกันต่อ ข้างหน้ามีคนกำลังยิงอยู่ในอาคาร มาเลยกินคุกกี้ อาอา ตอนนี้ฉันลงไปข้างล่างแล้ว ไม่ต้องรีบเก็บไอเทมก่อน เขาถูกระเบิดเล็กๆ จนร้องโอย ไม่ต้องรีบไปช่วยเพื่อนตัวบาง ตะโกนใส่พวกเขา เพื่อนของเพื่อนช่วยเขาขึ้นมาเท่ากับหนึ่งต่อหนึ่ง เราไปเริ่มก่อน ร่มอยู่ที่นี่ มีร่มสองคันฉันคาดการณ์ไว้แล้วว่าจะเหยียบไปก่อน เพื่อนที่หมอบลง ห้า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  โอ้ ใครบอกว่าร่มของฉันคือของฉันเอง ออกมา เพื่อนเก่า เพื่อนระเบิดกับดักของนายด้วยจานบิน โอเค ทุกคนที่นี่ไม่ใช่พวกเรา ฉันกำลังใช้ เอส อาร์ เอส เอ็ม นี่มันห่วยแตกเกินไป นี่ก็มี อา วู เห็นเขากำลังยั่วยุด้วยปืนบิน เราเปลี่ยนเป็นปืนที่ดีกว่า เห็นแล้ว กล่องทอง ห้า นี่มันอะไรวะ ระเบิดกระสุนที่ยาวขึ้น ฉันเห็นเฉินหลงกำลังโจมตี โอ้เห็นฉันแล้ว ลากฉันไปที่นี่ ฉันจะไปทางซ้ายสุด ฉันจะไปทางนี้ไม่ได้ ฉันต้องยิงตัวหนึ่งก่อนแล้วค่อยใช้อีกตัว แล้วก็อ้อมไปอีกด้าน หน่วยจู่โจมออกไป สร้างความสนุกสนานกันหน่อย วูโห แม่งเอ้ย คนนี้ยิงหัวฉัน ว้าว เพื่อนโดนยิงหัวอีกแล้ว แม่งเอ๋ย แม่งเอ๋ย เพื่อนนี่มีผู้เล่นเก่งๆ มีผู้เล่นเก่งๆ หัวของเพื่อนแตกสองหัว ไม่คิดว่าที่นี่ก็มีคนเก่งเหมือนกัน ก่อนหน้านี้เคยใช้รถเหยียบสี่ครั้ง แต่ไม่มีใครเก่งเท่าเจ้านาย ตอนนี้มีสี่คนตายแล้ว ไม่รู้ว่ามีใครหนีไปได้ไหม ไม่เป็นไร ไปบินกัน รังแกเด็กอัจฉริยะ มีคนอยากเห็นผมเล่นเกมใหญ่เยอะแยะ เล่นยาก ฉันเพิ่งมานะ อืม ไม่งั้นฉันมาทำไมดูสิ ได้ไอเทมเทพ เกมใหญ่จะออกอะไรได้บ้าง เกมใหญ่นี้ทำเงินได้หนึ่งร้อยแปดสิบล้าน เกมใหญ่ทำเงินได้มากขนาดนี้เลย